สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ มาพี่น้อง พาไปสับหน่อไม้
<laughs> แฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่า ยายมาหาหน่อไม้อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ หาเบิ่งมาสิมีจักหน่อ ยายก็บ่ได้มาตาทอง เรามาเห็นแล้วอะ เออ มางัดทั้งงัดในสวนอีกแล้วเด้อจ้า หลังจากยายเฮ็ดกินหมดแล้ว ยายก็มา
ไปเอาอูนอนเอาบ้าน
<laughs> ยายบัดเอามานอนเฝ้างัวอยู่ในนี่เด้อจ้านี่ นี่ เอา เห็นบ่พี่น้อง
มันสิทันได้บ่
ไห ป๊าด พี่น้อง จะได้จะมันอยู่จังซี่ นี่ มา มา พี่น้องมาเอาในยายเด้อ ป๊าด นี่ เออ มา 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 กินหมดแล้วก็มาหาเอาใหม่เนาะจ้าเนาะ
เอากอพุ้นเลยบ่
ไป ไป
เอากอของน้องสาว
เออ ไป
หน่อเดียว
มา มา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ แฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่า ยายมาลุยต่อ เอา เอาเลย ห่วย มันขึ้นแล้วตัวนี้
สูง
ไป
สับไปต้ม
เอาไปแจ่วมื้อนี้ วันนี้เอาไปต้มแกงจืดแล้ว บัดนี้จะเอาไป
ผานแจ่วกะปิ
ผานแจ่วกะปิเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย ฝนตก
มีจังได๋บ่ มา มันก็บ่ทันฮู้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เฮ็ดหยังก็ได้กินแซ่บหมดเลยเฒ่า มื้อนี้ไปหาเห็ดเก่ามันบ่ออกเนาะพี่น้อง มันแห้งแล้งเอาโพด เห็นบ่พี่น้อง หว่านข้าวไว้ นี่
เออ แห้งยากเลยพี่น้อง เออ ยากไหมล่ะ เว้าผิดเว้าถูกอยู่
เอา
โอ้ เกาะมือ
ขึ้นบางอย่างสูงๆ เออ
เอาออกมาปองใดเนาะ
ยายเอาแล้ว ยายกับตาทองสิไปธุระเนาะเจ้าเนาะ เออ ไปหาหว่านข้าวซอยหมู่พี่น้องอีกก่อนจักมื้อ
เออ
นี่ ป๊าด ป๊าด
สูง เออ สูงเกือบส่ำตาทองเลยพี่น้อง
<laughs> เหี่ยวๆ มีบ่ข้างพุ้น
ต่ำๆ บ่ทันเอาดอก
บ่ทันออก นี่ ออกอยู่นะ นี่พี่น้อง เอาคูนขี้ดินขึ้นจังซี่จะมันออกดีเด้อจ้าเด้อนี่
บ่ทันเอาอยู่
ไป
เอาไว้นั่นก่อน ก็นอนเนี่ยออกก่อน
อ๋อ พี่น้องเห็นบ่ เออ
ตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวหนัง
งัดดีแท้ๆพี่น้องเอ้ย
จักหน่อเนาะนี่เนาะ
มีอยู่สามสี่หน่อแหละพี่น้อง
เอาให้หมดเนาะพี่น้อย จะค่อยมันขึ้นใหม่เนาะพี่น้อง เอา
ตัวนี้เอา
เอา
เอาคือกันเนาะ
เปิด
ถามยายก่อนเด้อ
เอาตัวนี้หน่อ อันนี้มันนี่แม่เฒ่า หน่อตามันเนาะ ไป พี่น้อง นี่ มันงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป บ่ได้เฮ็ดกินเมิดบัดนั้นเนาะพี่น้อง นี่
นี่นะ
แหนงมันอื่นเอามาให้หมด โอ้ นี่ดิ กำลังออกแซวอยู่ตัวนี้ เขาจับหน่อตา
บ่แม่นหน่อตาได้พี่น้อง
หน่อมัน
หน่อมันนั่นแหละครับ ดินมันอ่อนนั่นออก ดินมันพังพี่น้อง ข้างพังสา
พี่น้อง
มันบ่พังนะ โอ้ย อย่าแต่สาบลาบเลยเด้อพี่น้องเลย
มันเป็นในสระ หม่องสระนี่แหละ เปิดงามๆ
กำลังแตกอยู่ แทงออกแซวอยู่
พี่น้อง เห็นบ่ เต็มอยู่นี่ นี่กำลังออกอยู่ มา มาเด้อ มาเอาในยายเด้อ จุผู้จุคน
พี่น้อง
เปิด เอาขี้ดินมาใส่เถา
เปิด แทงแซวอยู่
พี่น้อง แกงเมื่อวานนี่ก็เมิดหม้อแซ่บซังเนาะเฒ่า
แกงอะไรก็แซ่บปานนั้นแหละพี่น้อง
เป็นหน่อไม้นี่แซ่บ แจ่วหยังก็แซ่บ ผัดหยังก็
หน่อไม้หวานพี่น้อง
หน่อไม้ผักหวาน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
มาถือ
ยายก็จะไปปอกเห็ดไว้ ถ้าหมกถ้าหยัง ไปเฮ็ดส้ม ส้มก็แซ่บ ป๊าด หน่อนี่ เห็นบ่พี่น้อง
งัดดีเลยพี่น้อง
หน่อนี่ใหญ่แฮงเนาะเฒ่า โอ้ย ส่ำขาเลย โอ้ย หน่อนี่
ปาด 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 สิได้งามเนาะ
แหนงมันก็เอา นี่ โอ้ เป็นละยุ่งด้วยเนาะพี่น้องเนาะ
หน่อนี้ได้เนาะ สิได้งามเนาะ
ปาดทางใต้ๆ
ไปแล้วมันสิหัน
แทงเข้าไปเลยเถาะ ปาด เอาหยากอยู่เลยเด้อ เออ
มันขันบ่ได้เลย
อยู่ในกอบักใหญ่มาเลย เออ เอามีดออกติล่ะ แทงเข้าไปใหม่ เออ ออกยากของผลเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเป็นกลางกอพี่น้อง
มันออกอยู่กลางกอเลย เออ เอื้อน เอื้อน หนึ่ง สอง สาม เอื้อ เอื้อ นี่พี่น้อง
อันหักบ่เนาะ
เออ ถืก ถืก
บ่เนาะ
นั่น เออ เอา ยอมมึงเบิ่งเสา ปาด
อ๋อ นี่ก็งาม
อยู่หม่องเดียว สับคนไปเบิ่งเถา
แป้นพี่น้อง
เออ อยู่แป้นเลย เป็นหน่อนางมันบ่
หน่อตัวดินถมเลย
เอา สับ เออ
มันแข็ง
แข็งเนาะ
แข็ง
เออ เป็นหน่อนาง เออ เอา ไปบัดนี้ ไปเฮือนเฮา ไปปอก ปาด พี่น้อง เบิ่งติล่ะ เต็มกะต่าเลย เหลือกะต่าเนาะพี่น้องเนาะ ปาด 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 โอ้ย ตาทองไปเอาอีกซะพุ่น <laughs> เออ ไป เอาไปปอกบัดนี้
มันได้คิดอยู่
นี่ โอ้ย พี่น้อง เหลือกินเหลืออยากเลยเนาะพี่น้อง มาเอาเด้อ แพงครับ ยายก็จะเอาไปปอก <laughs> สิไปรีวิวสวนเด้อจ้าเด้อ ให้เบิ่งที่ตาทองปลูก ยายก็สิได้ปอก ปอกจักไว้ถ้าหมกนำ
ตาทอง
จักไว้ถ้าแจ่วนำเนาะพี่น้องเนาะ
สิได้นอนเว้น
<laughs> ตาทองสิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เด้อนี่ ตาทองเราปลูกผักหน้าฝน เห็นบ่พี่น้อง งามๆ นี่ เห็นบ่ นี่ยายพารีวิวเบิ่ง นี่ตัวนี้เริ่มปลูกใหม่ กำลังเกิด เห็นบ่ ไว้เอาแนวเนาะพี่น้องเนาะ ยาวๆยาวแล้ว โอ้ย ตาทองเอาปุ๋ยปูนใส่แห้ง ป๊าด นี่งามงามงามพี่น้อง งามอยู่ บักเขือก็กำลังหน่วย กำลังดอกเนาะจ้าเนาะ อันนี้ ตัวนี้ผัก ตัวนี้กะผักอิหยังเขาเอิ้น นี่ ยายก็บ่ฮู้ นี่ เก็บไปแจ่วให้บ่มันแตก นี่ ยายก็หลงเนาะ คนเฒ่า <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง งามๆ หลายเนาะเจ้าเนาะ ยายกะ
เก่า
สวัสดีจ้า ยายได้มาแล้ว ยายก็มาปอกเนาะพี่น้องเนาะ ปอกยายก็สิ
ยายสับมาแต่ไสยาย
ยายสับมาปะละบ้านนี่แหละ
รอบบ้าน
<laughs>
โอ้ รอบบ้านนี่อยู่นะ คันว่านอกบ้าน
นอกบ้าน <laughs> ก็ที่ยายเคยสับเลยเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด ที่ละเบิ่งพี่น้อง ก็เดียว
ยังสับบ่ทันหมดได้พี่น้อง ยายอะ
ยังสับบ่ทันหมดอยู่
กับตา เหลือตั้ง 20 หน่อพอดี
มันกำลังขึ้นมานอซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ เนาะพี่น้องเนาะ มา มา เอาในยาย สุผู้สุคน เห็นบ่ เห็นบ่ ชุบ หน่อไม้ งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดเนาะพี่น้อง
ตัวนี้ยายสิผานกินหยังยาย ฮะ ผานแบบจักหรือแบบใดนี่
เอาสิผานแบบ
แบบแจ่ว
แบบแจ่ว ไปแจ่วกะปิ หรือไปแกงเฝอก็ได้ หรือไปแกงจืดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
แกงต้ม อันนี้ก็
โอ้ย เอามีดมา เอาอันนี้มาสิซอยเบิ่ง ไป
เอาดอก นี่สิเอาเองยาย
นี่ เออ ลาบ ลาบหน่อไม้เนาะพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ็ดหยังก็บ่เป็น ปึ๊บ คอมันบ่ได้ มันอยู่ข้าง
ปึ๊บ
ย่านมันหมดบ่
เออ นี่ ตัวนี้ก็กินได้เด้อจ้าเด้อ
ได้ แจ่วดีๆ นี่ โอ้ย แจ่วหวานจุ่มเลย นี่ก็หน่อแซ่บ
เอากะละมังมาเท้า
ไปเอาจะได้ยังปอกอยู่
นี่ เออ จับสิ
ปอกสิเสียงเขาบานได้
ป๊าด ป๊าด หน่อนี่มันขึ้นสูงเนาะพี่น้อง มันงาม หน่อไม้ไผ่หวาน หน่อไม้แซ่บ ไม่มีหนามด้วยจ้าเด้อ ก็มีหนามพูน ใกล้อยู่ ที่ลูกสาวครับ ตาทองไปสับ นี่หน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้ไผ่บ้านก็มีหนามเนาะพี่น้อง ตัวนี้หน่อไม้บ่มีหนาม แกงจืดแซ่บดี หัก นี่ซอยออกจังซี่ เอามาให้เลยติเฒ่า
ครับ
<laughs> ยายก็สิปาดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่
โอ้ย
ปาดออกจังซี่ นี่ปาดจังซี่แล้วก็แจ่ว
มีดมันบ่เข้า
มีดมันบ่เข้า
มันก็หักหมด
เอามีดเขามาให้แน่ทีละ ลุกเร็วๆ ลูกพี่
มีดเขาเข้าบ่ได้มันมี
<laughs> น้องเราประหยัดดอกแต่เราเก่ง ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ลองดูสิ คนดีเขาก็มีหัวใจ ตาทองเอ้ย ตาทอง เบิ่งเด้อนั่น บ่เข้าอีหลี มีดตัวนี้ บ่เข้าก็แทงได้มาจัก เต็มกะต่าเลยนี่ ว่านั่นว่ามีดบ่เข้า เนาะเฒ่า
มีดเขา
<laughs> พี่น้อง ตาทอง มีดตัวนี้สำหรับแทง ตาทองว่า
กดแฮงหลาย เข้าแฮงหลาย
มีเขาตาทอง ปอกแล้ว ยายก็ซอยแล้วเด้อจ้าเด้อนี่ ยายสับมาแล้ว ยายก็ปอก ยายก็ซอยแล้ว ยายก็สิจบคลิป สับหน่อไม้ก็รีวิวสวน ปลูก ตาทองปลูกผักเด้อจ้า ถ้าชอบ ตาบอกผักตาทองงามๆ เนาะ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายนี่ด้วยจ้าเด้อ ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า จุ๊บๆ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า นี่ยายก็สิซอยไว้ถ้าแกง